กลางวันนอนเธอดึกๆละเมออีตอนน้ำค้างมันลง
เรียบร้อย เฮ้ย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 
ขอโทษไกลไปนิดหนึ่ง
เฮ้ย
โมตาดำละมาหาพี่เถิดยาตะเลิดอีกหลีนี้ไกลโอ้พี่เลิศ
จุ๊บจุ๊บ
ลำบากแค่ไหนพี่ยังยกให้อะไรต้องต้องรางวัลมาของเรามันก็ใหญ่ไม่โตเป็นตึกบังกะโลที่ยังไม่มุงหลังคาเจ้าอยู่ไม่ได้ใช่ไหมแก้วตาจึงจากพี่ยาไปอยู่หลังคาสีแดง ที่เดียวตามหาไม่เจอคนเดินสักทีกรุงเทพเดียวนี้มันมีแต่สีแดงแดงเรือรังทองหมดเรี่ยวหมดแรงตามหาแม่ไอ้แดงเดียวไม่เห็นได้เจอรีบกลับเถิดนามามุงหลังคาด้วยกันละเราอายกันเพราะมีแต่ฉันกับเธอกลับคืนนอนฝันเด้อกลับวันนอนเออดึกๆละเมออีตอนน้ำค้างมันลงดึกๆละเมออีตอนน้ำค้างมันลงดึกๆละเมออีตอนน้ำค้าง มันลง
เฮ้ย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 
น้ำค้างแรงหัวเปียกหมดแล้ว หัวลาก เอาตามท่าช่วงนี้มา ยิงแก้มยอง Let's go ไป เฮ้ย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  สวัสดีพ่อ
ที่ทนไม่ไหว ละน้อง ที่ทนทำเฉยมานานแล้วเห็นไม่พูดไม่จาจะหาว่าพี่นอนหลับขอโทษทีเถิดครับพี่แหละก็ยอดข้าวแมวขอบอกให้รู้แม่คุณหนูตาแป๋วหนูไม่คิดกลัวแมวแล้วจะไปคิดกลัว
อ๋อเสียงดีเหลือเกิน
ขอเตือนแม่คุณทูลหัวอย่าได้ทำตัวมาคิดไกล เดี๋ยวพี่หอมแก้มเอาแล้วเจ้าว่าไม่บอกเดี๋ยวพี่แก้มยองแล้วเจ้าจะว่ายังไงหอมแก้มหน้ามนมองแล้วทนไม่ไหวอย่ามาคิดวางใจเดี๋ยวก็ไป เสียโค อย่ามาคิดวางใจแล้วพี่ไม่ใช่หุ่นปั้นพี่เป็นชายชะกันอีกหนึ่งในมวลชนคุยโม้ไม่เป็นแต่ถ้าเล่นชอบตนไม่มีใครรู้ใจซุกซน ถ้าคิดใจวางใจเผลอตนจะอยู่กันเพีย สองคนประเดี๋ยวพี่ก็ แหลงรักโอ้ พี่เตือนไว้ก่อน คนดี พี่ทนทำดีมาเนิ่นนาน อยากรักมาจีประเดี๋ยวพี่อยู่เงารักสองแขนเห็นล็อกจะหาว่าพี่อันธพาลเดี๋ยวงุดงิดพอไกลคิดเรื่องจะบานคงไม่ถึงแต่งงานเดี๋ยวถอดนงกราน ฟรี ฟรี พี่เตือนไว้ก่อน คนดี พี่ทนทำดีมาเดินนานอยากรักมาจีประเดี๋ยวพี่เมารักสองแขนเห็นล็อกจะหาว่าพี่อันวานเดี๋ยวงุดงิดพอไกลคิดเรื่องจะบานคงไม่ถึงแต่งงานเดี๋ยวถอดนงคราน ปีปรี
ขอบคุณครับผมครับ
โอเค
เดี๋ยวรอบกันไปนะครับผมในช่วงนี้
โอ้โอ้ โอ้
นะครับผมผ่านพ้นไปนะครับกับรอบของการเคลียร์บัตรธรรมดาแล้วกัน
ครับ
นะครับผมสำหรับรอบถัดไปก็เป็นบัตรเหมานะครับผมยาวๆกันเลยนะในช่วงนี้ได้ให้คุณตังนะครับผมได้อ่านบัตรเหมากันก่อนเพราะว่าค่อนข้างเยอะนะครับผมเนาะ
ท่านแรกนะครับเป็นของปากิจนะครับปากิจปากท่อนะครับต่อมานะครับ FC จันแก้วเมืองเพชรนะครับเหมาเข้ามา5ใบนะครับเหมาคณะพรสวรรค์นะครับผมป๋าแดงคาวบอยนะครับเขาย้อยกันด้วยนะครับ2ใบด้วยกัน นะครับ FC น้องวุ้นเส้นนะครับน้องออนิวจันแก้วเมืองเพชรนะครับเหมาเข้ามา3ใบกันด้วยนะครับผมต่อไปนะครับพี่แดง FC น้องเนตตี้นะครับจันแก้วเมืองเพชรนะครับเหมาเข้ามา5ใบ นะครับ FC น้องเกรซนะครับผมจันแก้วเมืองเพชรนะครับเหมาเข้ามา2ใบ นะครับระวงย้อนยุคนะครับเพชรบุรีนะครับ FC จันแก้วเมืองเพชรนะครับเหมาเข้ามา1ใบ FC ทีมงานจันแก้วเมืองเพชรนะครับเพิ่มเติมอีก5ใบ นะครับพี่ชาตินะครับ FC น้องเนตตี้นะครับจันแก้วเมืองเพชรนะครับอีก3ใบนะครับ FC น้องกรีมนะครับผมจันแก้วเมืองเพชรนะครับ1ใบนะครับผม พี่อนุรักษ์นะครับ FC น้องสุยนะครับน้องพลอยน้องแพรนะครับจันแก้วเมืองเพชรนะครับผม3ใบด้วยกันนะครับ FC น้องพลอยนะครับจันแก้วเมืองเพชรนะครับ2ใบ นะครับFC น้องเนมนะครับจันแก้วเมืองเพชรนะครับ1ใบนะครับผม พี่แอร์นะครับ FC จันแก้วเมืองเพชรอีก1ใบกันด้วย FC น้องทรายนะครับจันแก้วเมืองเพชรนะครับอีก2ใบ พี่กำพลนะครับ FC น้องกล้วยนะครับจันแก้วเมืองเพชรนะครับอีก5ใบเพิ่มเติมพี่สารโรจน์นะครับ FC นะครับน้องสบายนะจันแก้วเมืองเพชรนะครับอีก2ใบมีเพิ่มเติมจากคุณพี่สารโรจน์นะครับ FC น้องใบบัวจันแก้วเมืองเพชร2ใบด้วยกันนะครับคุณพี่สุรัตน์นะครับ FC น้องไอไอนะจ๊ะนะครับจันแก้วเมืองเพชรนะครับอีก2ใบนะครับ ต่อมานะมีเพิ่มเติมนะครับเป็น FC น้องไอไอเช่นเดียวกันนะครับพี่มนนะครับจันแก้วเมืองเพชรอีก1ใบกันด้วย นะ FC น้องไหมจันแก้วเมืองเพชรนะครับเข้ามาอีก2ใบเพิ่มเติม FC น้องๆนะครับคณะขวัญใจบุญรพาอีก2ใบ นะครับ FC น้องพิงค์นะครับผมเพชรโสภานะครับผมไม่ประสงค์ออกนามกันด้วยทีมงานจากชะอำนะครับ FC นะครับน้องพริ้งเพชรโสภาอีก1ใบเพิ่มเติมนะครับก็อาจจะใช้เวลาในการอ่านบัตรเหมาค่อนข้างเยอะนะครับองค์ประกอบหลายๆอย่างนะเนื่องด้วยเวลากันด้วยแล้วก็จำนวนบัตรที่ค่อนข้างเยอะนะครับต้องขออภัยในส่วนของการล่วงเกินเวลากับมิตรรักนักรำทุกท่านกันด้วยแล้วกัน
ครับผม อ่า ครับ
นะเอ้าในช่วงนี้สนุกสนานกับเรากันต่อนะครับมีงานเพลงนะครับที่ขอเข้ามานะครับทยอยจัดให้ในช่วงท้ายๆตรงนี้กันด้วย
อ่า ครับผม จ้า
เริ่มต้นกับจังหวะรำวงแล้วกันนะครับมาเช็คข้อเข่ากับพวกเรากันหน่อยแล้วกันครับเรียนเชิญครับ
จัดไปจ้ะ ทีนี้รู้เลยว่าเข่าใครไม่ดี
ไม่รอชบาพรุ่งนี้จะเดินมาหาพี่ ช่างสวยจริงไม่ชอบจะกาจะงามล้ำเร็วๆอย่าช้าจะรอลีลาไปไหนกัน ไม่ชอบชบามาเป็นแฟนพี่มาเถอะนะ มามาสิจะพาคนนี้ไปรำวงเร็วๆตรงตรงจะพาคนงามไปถึงฝันอย่ามัวชักช้าเดียวคนงามจะไม่ทันจะพาเธอไปรำวงสารวันเตียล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 งไม่ดอกชบาจะมีอารมณ์สารวันเตียลงสารวันเตียลงสารวันเตียลงไม่ดอกชบาจะมี อารมณ์
โอ้โหรอบแรกมีคนยิ้มกบเกลื่อน
อ๋อ ไม่ดอกจะมาพรุ่งนี้เจ้าเดินไปห ซอยตัวพี่อยากซอยแม่น้องหน้าตะวิน โอเคที่ได้ในก็ถึงหล่นลงมา เจ้าคือดอกฟ้าตัวพี่และคือมาที่นั่งคอย มา พี่จะพาคนนี้ไปรำวงเร็วๆตรงตรงจะพาคุณยาไปถึงฝันอย่ามัวชักช้าเกี่ยวคนงามจะไม่ทำจะพาเธอไปรำวงสารวันเตียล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 งไม่ดอกชบาตัวเตียลงสารวันเตียลงสารวันเตียลงสารวันเตียลงไม่ดอกชบาตัวเตียลงสารวันเตียลงสารวันเตียลงสารวันเตียลงไม่ดอกชบาตัวเตียลงสารวันเตียลงสารวันเตียลงสารวันเตียลงไม่ดอกชบาตัวเตียลง ชาชา ท่านไหนยังโสดส่งเสียงหน่อยได้ไหม ใครหนุ่มเมืองเพชรรักเธอเม็ดใหญ่ ที่น้องยังเป็นไม้เธอว่ายังไง ลองแลดู ที ว่า สาวฝั่งใต้หนุ่มเพชรบุรี ถึงบ้านก็ไกลเป็นอย่างนี้ ก็ไกลกันที่หัวใจ เพื่อนใหม่มาแล้วจ้าช่วงนี้สามช้ากันหน่อยแล้ว
แรงได้ไม่ฉันเพราะพี่เพิ่งหันเมื่อวานนี้ตั้งแต่เจอน้องคนนี้สาวเมืองคอนศรีธรรมราชอารมณ์รักอย่างแรงอยากจีแก้มแดงถึงแรงของคันแต่ภาษาใจพี่เล็กฉันมันบอกว่ารักรักเธอรักเธอ ลงจากเลขได้ก็ไม่มีใครช่วยสั่งสอนอย่าบอกว่ารักอรชรไม่รู้อีกที และน้องเอ๋ย และเอาดาบเลว่ายุคเล็กจะอยู่กับเธอพอแรงได้ยินก็เอาเหอะที่บอกรักเธอซะเลยวันนี้
ไหลลงเมืองเพชร รักเธอแม่ ใจ ที่น้องยังเอาแฟนไม้เพราะว่ายังไม่ลองแลดูที ว่าอ๋อ สาวปากใต้หนุ่มเมืองเพชรบุรีถึงบ้านเราไกลเป็นอย่างนี้ ก็ไกลกันที่หัวใจ แหลงตายไม่ชัดน้องคงต้องหัดให้พี่บ้างน้องคงมาต้องสอนพี่กรีดยางถ้าใจยังว่าไม่มีใคร แล้วพี่จะสอนทำนมว่าแกงสู่คุณยายที่เคยทำมัดหัวใจพอตาคนตายให้มารักกัน บ่าวตังโซโล่ โอ้ยบ่าวตัง เอาเราบ่าวเรา ไปครับน้องเขตไปครับผม อาจารย์เขตออดิวโซโล่
ด้านหน้าได้ไหมจ้าช่วงนี้พร้อมกันมา
เอา
ว่าไอ้ลูกมือเพชร
โชว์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  สุดยอด
เอาน้องยังแฟนไม่เพราะว่ายังไม่ลองแลดูที ว่าอ๋อว่าอ๋อสาวปากใต้หนุ่มเพชรบุรีก็ปากดอกไก่กันอย่างนี้ ก็ใกล้กันที่หัวใจ
แรงตายไม่ชัดน้องคงต้องหัดให้พี่บ้างน้องคงต้องสอนพี่มาตา
โอ้โห
ถ้าใจยังว่างไม่มีใคร
ไปโตหน้าแล้ว
แล้วพี่จะสอนน้ำนมหม้อแกงสู่คุณยายที่เคยทำมัดหัวใจพอตาคนตายให้มารักกัน แล้วพี่จะสอนทำนมหม้อแกงสู่คุณยายให้น้อง มัดหัวใจ หนุ่มเพชรเอาไว้ กับสาวเมืองคน เอาอกหักอกหักเยอะหน่อยแล้ว โอเค
โอ้ฉันก็มาเจอคงใจที่น่าลองแล้วใช่ไหม
โอเค
เกิดความรักครั้งใดบอกเคยได้ลน
ว่าไปว่า
อยากจะเจอเนื้อคู่แต่ดันไปเจอเนื้อตุนโดนเขาตกจนบอกไปอยู่เรื่อย
คุณก็มาเช็คมาเราใช่ให้เจ็บที่ใจที่มองใครนางเอกดังๆผู้กลายเป็นสัตว์เชือกมันในนกกระชัยเลือกเชือกยิงใจไม่เกี่ยวดอกคุณได้ถึงเจ็บเกินตัวใจเลือกจะบินตามตามไปยังเขาไม่เมาต้องติดคุกลงมันคนคิดว่ามันเป็นของยองใหญ่แต่ใหญ่เพราะมันที่มีวิ่งหลับน้ำตาเราต้องไปเช็ดลงของรักไว้เราติดตามได้ส กูเกิดมาเป็นไม้เหนือจะหวังไม่บอกอะไรไหมดอกกุหลาบความรักที่เขาให้กันไม่ควรจะหวังอะไรไว้หรอก
สวงเขาแต่ว่าเขาได้สวมกอดน้องเฝ้าคือทอแต่ไอ้ก็ตอบไปฮอดเขาก็ว่าสิไปหา
โอเค
คนที่ช้ำก็คือเขาต้องมาคอยปวดหัวกลมช้ำกุหลาบละเด้อพอแล้วว่าหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเสเวมาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจเสเพเพราะว่าหักก็คง กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจแต่จังใดก็บอกเคยสมหวังบอกเจ้าของให้พอหัวใจมันสิพังบ่มีไผหาก็บ่เป็นหยังจบเจือ
คิดถึงใครบางคนบรรยากาศองศา50วาเลนไทน์ everyday ไม่ใช่วันธรรมดาผมต้องทำทุกวันให้เป็นวันวาเลนไทน์หลักเคสโทรศัพท์ที่แค่มีรูปเธอแล้วก็เบอร์ของสำคัญอยู่ข้างในประมาณบอกหน้าต่างบรรยากาศมันจะชิวแต่เราเปลี่ยนมันจะเดินแต่ทุกดอกออกมาไปเวลาเอาตอนนั้นจะไม่เคยคิดตามมันจะหลอกกันที่รักก็ไม่เคยคิดว่าเธอก็เข้าใจว่าพวกเราสวยงามเวลาผ่านไปทรมานพิษหนักรักคนรักกันเป็นข้อสันนิษฐานจะเรียกว่าผมอีกไรมันจะมอบปฏิวัติเพราะถ้าก็มาบอกว่าเธอเข้าใจผมทุกอย่างผมจะไปหัวความอธิษฐานเพราะได้รู้ว่าคำว่ารักไม่ใช่อภินิหาร
แต่ว่าเขาได้สวมกอดน้องเฝ้าคือตอบแต่ไอ้ก็ตอบไปฮอดเขา
เยอะ โอเค
ก็ว่าสิไปหา คนที่ช้ำก็คือเขาต้องมาคอยปวดหัวกลมช้ำกุหลาบละเด้อพอแล้วว่าหักก็ไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเสเวมาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจเสเพเพราะว่ากันบอกลงรักกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจแต่จังใดก็บ่เคยสมหวังบ่จะพอให้พอหัวใจมันสิพังบ่มีไผหาก็บ่เป็นหยัง
กุหลาบไม่เพียงพอแล้วความรักไม่หาวิมานนอนไม่ได้ชาตินี้จะไม่ขอเอาหัวใจไปผูกไว้กับไม่ใคร
จบ
ยอดของความรักที่เป็นคนเผยความที่อยากจะมีก็มีไปความรักความสุขความสุขความเศร้าที่จะไม่พบฉันที่สิได้
ดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจแต่จังใดก็บ่เคยสมหวังบ่จะพอให้พอหัวใจมันสิพังบ่มีไผหาก็บ่เป็นหยังจบเจือ
เอาส่งต่อแล้วกันนะครับทิ้งท้ายในรอบนี้ด้วย พิเศษให้กับคนบ้านๆตรงนี้ ผู้บ่าวเสื้อปุ๋ยกันหน่อยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามา Let's go โอเค อาบน้ำไกลอยู่แต่ทุ่งนาคงบ่มีปัญญาสิพาเจ้าไปคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆล ไปดอกเด ไอ้มันบ่เทคือจังผู้บ่าวในเมืองตกแรงมากหาล้อใส่เบยานสิเห็นให้เจ้าอายคนของหักยานมันบ่สมบ่สมเจ้าจากคนไทย วาสนา ก็คงสิบ่ได้กอดอายมีแค่ใจ จากไปทางใด เดียว ไอเป็นเสือปุ๋ยแถมมานอกลาบอกมีปัญญาไปซื้อของหารู้สุดแค่เขากับเขาท่าคาอีแม่กับพายาตลาดนัดวันเสาร์ไอ้ที่รถทางมุ่งของแม่ไอ้กับหัวใจที่มีพร้อมมีเจ้า อยากได้เอียงก็จังไปสร้างตัวเอาไอ้ยานแต่เจ้าสิบ่หักบักผู้ชายบ้านบ้าน
เฮ้ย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 จ้า เฮ้ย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  วาสนา ก็คงสิบ่ได้กอดใคร มีแค่ใจ จากไปทางใด สิเอา
ไอ้สิเสือปุ๋ยแถมมานอกลาบอกมีปัญญาไปซื้อของงามรู้สุดแค่เขากับเขาท่าคาดีแม่กับพายาตลาดนัดวันเสาร์ไอ้ที่รถทางมุ่งของแม่ให้กับหัวใจที่มีพร้อมมีเจ้า อยากได้เอียงก็จังไปสร้างตัวเอาอายานแต่ เจ้า
ไอ้สิเสือปุ๋ยแทนมาน้องลาบ่มีปัญญาไปซื้อของ รู้สุดแค่ข้าวกะเพราข้าคาตีแดงพายาตลาดนัดวันเสาร์ไอ้ที่รักทางของพ่อแม่ให้กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อยากจะให้สร้างสู่เอาอายานแต่เจ้าสิบ่ฮักบักผู้ชายบ้านบ้าน ยานแต่เจ้าสิบ่ฮักบักผู้ชาย บ้านบ้าน เฮ้ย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  ขอบคุณครับ นี่ครับผม
ผ่านเข้าไปหนึ่งรอบด้วยแล้วกัน นะครับในส่วนของบัตรเหมาหลังจากนี้จะเป็นรอบเหมาทั้งหมด
ครับ อ่า
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านกันด้วยนะครับมีอีกค่อนข้างเยอะ
นะ ครับผม
นะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไม่รอช้าแล้วกันได้เรียงรายนามกันต่อ
ครับ
นะท่านแรกนะครับเป็นของ FC น้องกุ้งใหญ่พรพรหมเมืองเพชรนะครับ FC น้องนุ่นพรพรหมเมืองเพชรนะครับจากท่านประธานสมาคมคนเจ้าชู้เหมาเข้ามา6ใบนะครับขอร่วมสมัยมันๆเดี๋ยวจัดให้นะเดี๋ยวทยอยจัดให้นะครับผม นะครับเดี๋ยวท่านใดมีบัตรเหมาอยู่นะเดี๋ยวส่งขึ้นมาได้เลยนะจ๊ะ ครับต่อมานะครับเป็นของ FC นะครับน้องนิวพรพรหมเมืองเพชรนะครับจากพี่นันนะครับนนทบุรีกรุงเทพมหานครเหมาเข้ามา5ใบ ขอเพลงมันๆโจ๊กๆกันด้วยนะครับอัสนี่นะครับสามแยกนะครับของงานเพลงบุญอิปินะครับรักข้ามคอดอกไม้ในกระจอกยามแงนเดี๋ยวทยอยจัดให้นะครับในส่วนปุริอิปินะครับต้องขออภัยกันด้วย